สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำราศีมีน ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เนาะเปิดไพ่มาแล้วทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาเรื่องราวส่งได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะ ชาวธาตุน้ำกับคู่กรณีของคุณอยู่ในอาการคนที่แบบว่าคิดถึงกันแต่ไม่ยอมหันหน้ามาคุยกันหรือพยายามที่จะไม่สนใจกันหรือเปล่านะในช่วงนี้เหมือนพยายามที่จะหันหลังไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นแทนที่จะมาพูดมาคุยหรือว่าพยายามที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูดวงกันต่อนะหวานขอพื้นที่ตรงนี้ในการขายของนิดนึงนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าไม่แข็งแรงไม่กระจ่างใสหรือว่าเป็นผิวแพ้ง่ายสิวขึ้นง่ายไม่มีความชุ่มชื้นก็ขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ Baby and Glow Mushroom-Cica Facial Essence นะคะเป็นน้ำตบเห็ดผสมกับสารสกัดซิลิก้าที่ได้จากใบบัวบกเกาหลีนะคะตัวนี้จะช่วยทำผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นกระจ่างใสมากขึ้นแล้วก็สิวแล้วก็ริ้วรอยต่างๆก็จะแลดูจางลงด้วยเช่นกันถ้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะท้ายคลิปของเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยเพราะฉะนั้นก็ดูให้จบคลิปนะคะโอเคมาดูดวงกันต่อนะชาวธาตุน้ำไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่คิงถือถ้วยบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราพยายามหันหลังให้กับใครบางคนหรือว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ยังค่อนข้างมากมายในใจของเราอยู่อาจจะคิดถึงมากรักมากแต่ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราค่อนข้างเข็ดนะหรืออาจจะมีความทุกข์ใจอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเลือกที่จะหันหลังแล้วไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นบางท่านอาจจะลองไปพูดไปคุยหรือมองหาโอกาสใหม่ๆในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ ขอหนึ่งใบให้คิงถือถ้วยค่ะคิงถือถ้วยคืออะไรเอ่ย เมื่อกี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Hangman นะคะบางท่านอาจจะอยู่ในอาการของคนที่แบบว่าเราไม่สามารถจะทำอะไรได้มากก็เป็นไปได้นะไพ่ The Hangman เป็นไพ่ของคนที่รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแต่ว่ายังไม่สามารถจะลงมาจัดการหรือแก้ไขปัญหาใดๆได้ บางท่านก็อาจจะรู้สึกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากด้วยเนาะขอหนึ่งใบให้คิงถือถ้วยค่ะคิงถือถ้วยคืออะไรเอ่ย8ถ้วย8ถ้วยคือการหันหลังแล้วก็เดินจากไปนะคะยอมตัดใจที่เมื่อสิ่งบางอย่างที่รู้สึกเหมือนมันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจต้องการอยากไปไหมก็ไม่ได้อยากไปนะคะแต่ว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันยากลำบากมากจนเกินไปหรือว่าไม่อยากให้อยู่ไม่อยู่ก็ได้พอก็ได้ถอยก็ได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือเหรียญเป็นไพ่พลังงานหลักของเขาด้วยนะ บางท่านอาจจะอยู่ในภาวะที่แบบว่าต่างคนต่างไม่สนใจกันเขาไม่สนใจเราเราเองก็ไม่อยากจะสนใจเขาถ้ามันยากลำบากมากจนเกินไปก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นก่อนดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปแล้วไปรับไหมแต่มันมองว่าน่าจะเป็นการถอยไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะไปเอาตัวเองให้รอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากก่อนทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่9ไม้เท้า4ไม้เท้า The Magician แล้วก็ King ถือดาบ มีไพ่ King ถือดาบเข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่นิ่งๆเงียบๆนะไม่ค่อยอยากจะพูดอยากจะคุยหรืออธิบายอะไรมากมายเขานึกไหม King ถือดาบค่ะ King ถือดาบคืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบเชียบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างมีอะไรในใจแต่ว่าไม่ยอมหันหน้ามาคุยกัน ขอหนึ่งใบคิงถือดาบค่ะคิงถือดาบคืออะไรเอ่ย ควีนถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ มีไพ่ควีนถือเหรียญเข้ามาบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ว่าเราก็เลือกที่จะเก็บเอาไว้ซ่อนเอาไว้นะคะ ปล่อยวางได้ไหมปล่อยวางไม่ได้แต่ว่าก็ เหมือนพยายามจะนิ่งละไม่เรียกร้องไม่พยายามไม่วิ่งตามเมื่อเสียงของเราไม่ดังมากพอให้อีกฝั่งได้ยินก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆของเราดีกว่าอาจจะเคยพยายามแล้วแต่ว่าไม่ทำให้อะไรดีขึ้นเลยแบบนี้นะคะไพ่ใต้สำรับขึ้น The Empress คุณอาจจะ รักเขามากมองว่าเขาเป็นคนที่ยืนอยู่ในใจของคุณเป็นคนที่สำคัญของคุณแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราเพียงพออย่างที่เราต้องการก็เป็นไปได้เนาะ ทีนี้มีไพ่ The Magician เข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณนะคะบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือคนอื่นเป็นคุณหมอเป็นมัคคุเทศก์เป็นเลขานุการหรือเป็นธนาคารก็ได้นะคะเป็นคนที่เก่งมากๆบางท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะต้องพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ มาพร้อมกับไพ่9ไม้เท้ากับไพ่4ไม้เท้ามีไพ่4ไม้เท้าเข้ามาบางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคู่อยู่แล้วมีเจ้าของแล้วอาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้เนาะ วันมองว่าชาวธาตุน้ำหลายๆท่านน่ะคุณน่าจะเริ่มมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่จริงจังอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวพัฒนาความสัมพันธ์ไกลๆกับใครสักคนหนึ่งบางท่านอาจจะมีคนที่เราคาดหวังอยู่แล้วแต่ว่าความสัมพันธ์ณปัจจุบันของเราในตอนนี้มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจหรือว่าไม่ค่อยสบายใจก็เป็นไปได้แต่ทีนี้มีไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามาบางท่านในช่วงนี้ก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับเราแต่ว่าเหมือนเราจะมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่เรารู้สึกเหมือนคุยแล้วอยากคุยอีกเรื่อยๆเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้มันจะยับเยินย่ำแย่แค่ไหนแต่ว่าเราก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ชาวธาตุน้ำมีการทะเลาะเบาะแว้งกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตหรืออาจจะเป็นสงครามเงียบสงครามประสาทสงครามต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีอีโก้หรือว่าสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวคุณเองก็ได้ หวัดมองว่าบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีความละล้าละลังกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ โอเคทีนี้มาขอให้เพิ่มดีกว่าว่าจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นคุณบ้างเนาะ ขอไปเพิ่มเลยค่ะให้กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก จากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาบ้างเอ่ย บางท่านอาจจะรักเขามากคิดถึงเขามากแต่ว่าความสัมพันธ์มันยากลำบากจนทำให้เราต้อง พยายามกลับมารักตัวเองก่อนก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราเองก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้อะไรแบบนี้ มีไพ่ The Magician เข้ามาก็เลยรู้สึกถึงความยากลำบากบางทีสิ่งที่ยากลำบากอาจจะเป็นความรู้สึกของตัวเราเองก็ได้นะคะ 8 ดาบ บางท่านอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจกันเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลมีเดียเดียวแต่อาจจะเป็นทางความรู้สึกก็ได้ได้เจอกันได้คุยกันแต่ก็รู้สึกมันมีบางสิ่งบางอย่างกั้นของความสัมพันธ์อยู่นะไพ่ใต้สำรับขึ้น5เหรียญนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันหรืออาจจะมีความน้อยอกน้อยใจไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ด้วยเนาะ ข้อหนึ่งนะคะบางท่านอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งเขาบล็อกเราปิดกั้นเราไม่ยอมให้เราเข้าไปใกล้หรือว่าไม่ค่อยอยากจะสนใจเราสักเท่าไหร่หรือสองก็คือว่าบางท่านก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานั่นแหละอย่างที่บอกแต่ว่าอาจจะเป็นตัวของเราเลือกที่จะปิดกั้นตัวเองไม่เปิดหูเปิดตาเปิดใจรับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเราเลยอาจจะมีคนอยากเข้ามาแต่ว่าเราเองก็ยังฝังจิตฝังใจอยู่กับใครบางคนที่เรายังไม่สามารถจะปล่อยวางได้อะไรแบบ โอเคทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะบางท่านอาจจะคุยชาวธาตุดินมังกรประสบกันเนาะ ไพ่คิงถือเหรียญเป็นไพ่ของคนที่พยายามจะหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถจะควบคุมได้ไม่สามารถจะจัดการได้แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของงานหรือเรื่องส่วนตัวของตัวเองหรือว่าสิ่งที่ตัวเองสามารถที่จะควบคุมหรือจัดการได้ดีมากกว่าแต่ว่า ไพ่ความรู้สึกในใจขึ้นคิงถือถ้วยเป็นไพ่พลังงานหลักของคุณและเป็นไพ่ของชาวธาตุน้ำด้วย หวานมองว่าอีกฝั่งหนึ่งของคุณน่ะถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันเขาน่าจะมีความคิดถึงคุณอยู่มากคุณน่าจะยังอยู่ในความรู้สึกของเขาในความคิดของเขาในใจของเขาแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันยากลำบากหรือว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะและเขาเองก็ไม่อยากที่จะมาจัดการตรงนี้ด้วยรู้สึกมันทำอะไรไม่ได้ก็เลือกที่จะไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นมีไพ่10ไม้เท้าเข้ามาบางทีในช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่งานหนักภาระเยอะด้วยเช่นกันก็ได้นะคะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่8ถ้วย10ไม้เท้าคิงถือถ้วยแล้วก็5ถ้วย มีไพ่5ถ้วยเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขาเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วพังไปแล้วเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้วเหมือนคนที่ค่อนข้างปิดใจ หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้สึกผิดหวังอะไรบางอย่างก็ได้นะคะเหมือนไปโฟกัสแต่ด้านลบของมันจนทำให้สิ่งดีๆมันถูกบั่นทอนลงไปอะไรแบบเนี้ย ขอหนึ่งใบ5ถ้วยค่ะ5ถ้วยคืออะไรเอ่ย ควีนถือเหรียญ คิงถือเหรียญควีนถือเหรียญมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมา1คู่ในฝั่งของเขานะคะ ซึ่งฝั่งของคุณก็ซ้อนมาเป็นไพ่ควีนถือเหรียญด้วยเช่นกันหวันมองว่าบางความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างมีอะไรในใจแต่ว่าไม่ได้คุยกันต่างคนต่างเก็บเอาไว้เลือกที่จะไม่พูดไม่บอกไม่แสดงออกคืออาจจะรู้สึกย้ำๆซ้ำๆกับตัวเองไปแล้วนะคะว่า ไม่ว่าจะพูดหรือทำอะไรลงไปมันก็ไม่ได้ส่งผลที่ดีก็อย่าไปทำอะไรเลยดีกว่าอะไรแบบเนี้ยทุกอย่างมันก็เลยเหมือนถูกซ่อนเอาไว้แล้วก็คิดลบคิดลบคิดลบไปเรื่อยๆนะคะในช่วงที่ผ่านมา น่าจะสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะมีไพ่คิงถือถ้วยเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขา ขอนี่ไม้คิงถือถ้วยค่ะคิงถือถ้วยคืออะไรเอ่ย เขาอาจจะมีความเหนื่อยใจอะไรบางอย่างในตัวคุณอยู่นะคะชาวธาตุน้ำ ขอนี่ไม้คิงถือถ้วยค่ะคิงถือถ้วยคืออะไรเอ่ย 9ไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับขึ้น1ไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หวนมองว่าในฝั่งของเขาอ่ะเขาก็มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นความรู้สึกที่มากมายของเขาเหมือนกันรักมากคิดถึงมากหรือเป็นคนที่ยืนอยู่ในใจของเขานั่นแหละแต่ว่าในขณะเดียวกันมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นจนทำให้เขาอยากที่จะไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นก่อนนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าปล่อยไหมก็ยังไม่ได้ปล่อยวางความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคนคนนี้นะคะต่อให้จะมีความยับเยินและย่ำแย่แค่ไหนก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้แต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งเหมือนคนที่มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยค่อนข้างเยอะบางทีเขาอาจจะมีความระแวงแล้วก็ไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้แต่ถ้าถามว่าทำอะไรไหมก็ไม่ทำนะคะเป็นไพ่คิงถือเหรียญอยากคุยก็คุยไปไม่สบายใจแต่ว่าฉันก็ไม่แสดงออกทีนี้มีไพ่8ถ้วยเข้ามาพร้อมกับไพ่10ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความหนักอกหนักใจเหมือนคนที่แบกรับทุกอย่างเอาไว้อยู่คนเดียวบอกกับใครไม่ได้หรือว่าเลือกที่จะไม่บอกกับใครเลยนะคะมาพร้อมกับไพ่8ถ้วยอย่างที่บอกแล้วว่าไพ่8ถ้วยคือการหันหลังแล้วก็เดินจากไป คือหมมองว่าในตอนนี้ต่อให้สถานการณ์มันจะบวกหรือลบหรือมันจะแย่หรือมันจะหนักอกหนักใจแค่ไหนก็แล้วแต่เขาไม่สบายใจแต่ว่าเขาก็จะเลือกไม่ทำอะไรในตอนนี้เลือกที่จะไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นแทนมากกว่าแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะคะว่าถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างยังคิดถึงกันอยู่แต่ว่าก็เลือกที่จะไม่คุยกันแล้วก็พยายามที่จะไม่สนใจกันในช่วงนี้นะคะ โอเคทีนี้ผมขอไปเพิ่มดีกว่าว่า จากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างเนาะ ขอไปเพิ่มหน่อยค่ะให้กับคนรักของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคิดถึงจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาอีกบ้างเอ่ย คิงถือไม้เท้าบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คิงถือดาบคิงถือเหรียญคิงถือถ้วยคิงถือไม้เท้ามาครบทั้ง4คิงเลยนะ หลายๆความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแห้งแล้งหน่อยนะคะ แต่ว่ามีไพ่คิงถือไม้เท้าเข้ามามองว่าต่อให้เขาจะเหมือนคนที่นิ่งเฉยหรือว่าไม่ค่อยอยากจะสนใจใยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าในขณะเดียวกันน่าจะเหมือนคนที่ยังเฝ้าคอยสังเกตการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนั่นแหละค่ะไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังไม่ทำอะไรแต่ว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยวางความสัมพันธ์หรือว่าปล่อยวางความรู้สึกของตัวเอง แต่ไพ่ใต้สำรับขึ้น5ดาบนะคะเป็นลักษณะคนที่แบบว่า ไม่พยายามที่จะสู้หรือทำอะไรในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าในฝั่งของคุณน่ะพยายามที่จะพูดจะคุยกับคนอื่นเพื่อให้เขามีความหึงหวงมีความแบบ กระตุ้นให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนมองว่าไม่มีประโยชน์นะคะชาวธาตุน้ำแต่ว่าถ้าคุณอยากจะคุยเพื่อให้โอกาสตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นทางที่ดีสำหรับตัวคุณก็ เอาที่คุณสบายใจนะคะ โอเคทีนี้มาดูกันว่าเขารู้สึกไงกับคุณเนาะ เรื่องเราสับกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปนะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอดูความรู้สึกคนนั้นหน่อยค่ะคนที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคิดถึง เขารู้สึกไงกับชาวธาตุน้ำมั้งคะขอ4ใบค่ะขอ4ใบ หวานมองว่าชาวธาตุน้ำบางท่านน่ะที่ลองแบบไปพูดไปคุยหรือว่าให้โอกาสตัวเองลองทำความรู้จักกับคนใหม่ๆสุดท้ายแล้วก็อาจจะเป็นตัวเราที่เป็นทุกข์ใจซะเองนะคะยิ่งคุยกับคนอื่นภาพคนเก่าก็ยิ่งชัดเจนขึ้นมาขึ้นมาอะไรแบบนี้อย่างที่ผมบอกแล้วค่ะว่าบางทีสิ่งที่เราพยายามจะทำในตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลที่ดีกับตัวเราก็ได้ นะ ขอหนึ่งใบให้คนคนนั้นหน่อยขอดูความรู้สึกคนคนนั้นหน่อยค่ะคนที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคิดถึง เขารู้สึกไงกับชาวธาตุน้ำค่ะขอสี่ใบค่ะขอสี่ใบ แปดเหรียญนะคะมีไพ่แปดเหรียญเข้ามาก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะเคยรู้สึกยังไงก็ยังรู้สึกอยู่แบบนั้นนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเนาะ Hangman นะคะแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรนะเป็นไพ่ The Hangman เป็นไพ่ของคนที่รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแต่ว่ายังไม่ยอมลงมาจัดการหรือแก้ไขปัญหาใดๆนะคะปล่อยทุกอย่างให้มันค้างคาอยู่แบบนั้น6ดาบนะคะ9เหรียญค่อนข้างเย่อหยิ่งเหมือนกันนะความรักของคุณ มีไพ่8เหรียญเข้ามาพร้อมกับไพ่9เหรียญ เขายังมีความรู้สึกที่หนักแน่นและก็มั่นคงอยู่นะคะเพียงแต่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่หรือบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าถ้ามีความยากลำบากมีความยุ่งเหยิงก็ขอหนีก่อนเลยนะไม่ค่อยอยากที่จะ วุ่นวายอะไรมากนะเป็นไพ่6ดาบนะคะเป็นลักษณะของการอพยพตัวเองจากสถานการณ์ที่ยากลำบากตอนนี้ต่อให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เขาเลือกที่จะ เอาตัวรอดก่อนอะไรแบบเนี้ย แต่กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณมองว่ามันก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังมีความหนักแน่นและก็มั่นคงอยู่เพียงแต่ว่าถ้าตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะเขาคงจะปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปแบบนั้นนะคะโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้พยายามที่จะแก้ไขอะไรมากมายในตอนนี้ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Death อาจจะเป็นการหายสาบสูญตัวเองไปสักระยะหนึ่งนะคะ ขอหนึ่งใบให้แปดเหรียญค่ะแปดเหรียญคืออะไรเอ่ยบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ บางความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีการจบกันไปแบบงงๆหรือหายสาบสูญกันไปแบบงงๆสักระยะหนึ่งเนาะ บางทีอาจจะเป็นการจบกันที่เราคิดของเราฝ่ายเดียวก็ได้นะคะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งคนเขาอาจจะเหมือนคนที่แบบไม่ได้สนใจใยดีคุณไม่ได้พูดไม่ได้หือไม่ได้เอออะไรจนทำให้เราต้องอาจจะไปพยายามเข้าใจของเราเองอะไรแบบเนี้ย ขอนี้ไปให้แปดเหรียญค่ะแปดเหรียญคืออะไรเอ่ย หนึ่งไม้เท้าบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้น6เหรียญหวานมองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังอยากจะลงทุนอยู่แต่ว่า เขาอาจจะไม่อยากรีบร้อนอะไรมากนักนะคะทั้ง8เหรียญทั้ง1ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการไปเรื่อยๆมีไพ่1ไม้เท้าเข้ามาก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเปราะบางเนี่ยมีความแข็งแรงมีความมั่นคงมีการเจริญเติบโตมากขึ้นด้วยเช่นกันแต่ว่าถ้าในตอนนี้มีปัญหาเยอะอุปสรรคเข้ามาค่อนข้างเยอะก็คงจะ ปล่อยให้มันเป็นไปก็เลือกที่จะไม่ทำอะไร แล้วก็เป็นการอพยพตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะแต่เป็นไพ่เก้าเหรียญนะเป็นไพ่ของคนที่แบบว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะแต่ง้อไหมคงไม่นะคะ คงเลือกที่จะ เย่อหยิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่ว่าในขณะเดียวกันก็อาจจะยังพยายามแอบสืบแอบส่องว่าเจาะกับเรื่องราวของคุณอยู่ถ้าส่องได้ก็แอบส่องแต่ถ้าส่องไม่ได้ก็เป็นความคิดถึงที่ยังพึงมีอยู่นะคะ โอเคทีนี้ขอไปเพิ่มดีกว่าว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงเนาะ ขอแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับคู่ของเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกเขาจะเป็นยังไงในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ขอ4ใบค่ะขอ4ใบ คนรักของคุณเขาน่าจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยโรแมนติกแล้วก็ไม่ค่อยอยากพูดหรืออธิบายอะไรมากมายนะคะ เหมือนพอมีปัญหามีความยุ่งเหยิงมีอะไรที่ดูยากลำบากเขาจะเหมือนคนที่ขอหนีไปก่อนละกัน รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นรอให้มันสงบสุขก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะสานความสัมพันธ์กับเขาคุณอาจจะต้อง ดึงตัวเองให้ซอฟต์ลงนิดนึงเนาะชาวธาตุน้ำบางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับชาวธาตุดินที่เขาเหมือน ช้าๆนะคะ แล้วเราเป็นชาวธาตุน้ำที่อารมณ์อ่อนไหวขึ้นง่ายลงง่ายบางทีเขาอาจจะตามเราไม่ทันหรือบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเราสักเท่าไหร่นะคะ เวลาที่คุณมีความหุนหันพลันแล่นเขาอาจจะไม่ชอบอะไรแบบนี้ก็ได้นะ และอย่างที่บอกนะคะว่าอย่าพยายามทำอะไรเป็นการประชดประชันหรือว่าใช้กลยุทธ์เล่นเกมกับเขา เพราะว่าบางทีเนี่ย สถานการณ์มันอาจจะแย่ลงไปกว่าเดิมก็เป็นไปได้เนาะเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าเขาก็ไม่หือไม่อือไม่ตามเกมเราอะไรแบบเนี้ย The Wheel of Fortune นะคะ มีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามาบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะ อาจจะเป็นเราที่เปลี่ยนเขาที่เปลี่ยนหรือว่าสถานการณ์โดยรอบที่เปลี่ยนไปก็ได้ หรือไม่บางท่านอาจจะรู้สึกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากที่เรา รู้สึกเหมือนเราไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยนะ ได้แต่อดทนรอคอยทุกอย่างมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปตามโชคชะตาของมันนะคะสองถ้วย เก้าไม้เท้า สี่เหรียญนะคะ บอกความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนเนาะใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่ยังกักซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ในใจยังไม่ได้เปิดเผยออกมาทั้งหมดนะคะไพ่ใต้สำรับขึ้น The Magician ยังเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันอยู่ หวันมองว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างยังรู้สึกดีต่อกันยังรู้สึกคลิกกันอยู่มีไพ่สองถ้วยปรากฏขึ้นมาบางท่านอาจจะมีโอกาสได้หันหน้าเข้าหากันได้พูดได้คุยกัน แต่มองว่าน่าจะเป็นความรู้สึกมากกว่าที่ยังคิดถึงกันที่ยังรู้สึกสื่อถึงกันอะไรแบบนี้ ยังเหมือนเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เข้ากับเราได้ดียังไม่ยอมปล่อยวางความสัมพันธ์นี้ต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาหรือว่าจะมี ปัญหามีอุปสรรคความยับเยินย่ำแย่แค่ไหนก็แล้วแต่ก็คือยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเข้าใจกันหรือว่าต่างคนต่างเงียบเชียบนะคะ เขาอาจจะไม่มาหือมาเอออะไรกับเราแล้วเราเองก็ไม่อยากที่จะไป ตื้ออะไรเขามากในตอนนี้ก็เป็นไปได้เลยทำให้ความสัมพันธ์มันมีระยะห่างเกิดขึ้น คือระยะห่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมองว่ามันก็ยังไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะแต่ว่าถ้านอกจากมีระยะห่างแล้วยังมีบุคคลอื่นก้าวเข้ามาอีกหวั่นว่ามันจะกลายเป็นระยะห่างที่มันห่างเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกนะคะระมัดระวังฝั่งคุณเอาไว้นะคะชาวธาตุน้ำบางท่านอาจจะลองไปพูดไปคุยไปหลอยคนอื่นแล้วอาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาเข้าใจว่าคุณต้องการที่จะมีคนอื่นจริงๆอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ถามคุณว่าคุณมีจริงหรือไม่จริงก็ได้นะคะ โอเคทีนี้มาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างเนาะ ขอหนึ่งใบคนคนนั้นเลยค่ะคนที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคิดถึง เขาอยากบอกอะไรกับชาวธาตุน้ำมั้งคะขอหนึ่งใบค่ะขอหนึ่งใบ The Chariot มีไพ่ The Chariot เข้ามาบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะคะหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงาน เกี่ยวกับงานช่างเป็นนักบินนักแข่งรถวิศวกรหรือคนที่ชอบความเร็วก็ได้นะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวทางด้านภาษาก็ได้หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะ มีไพ่ The Chariot เข้ามาเขาน่าจะเหมือนคนที่ดูนิ่งๆนะคะเหมือนคนที่ค่อนข้างอ่านยากและคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอ่านเขาไม่ออกด้วยในช่วงนี้เหมือนคนที่ไม่ค่อยอยากจะสนใจใยดีคุณสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะแต่ว่าต้องรอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมก่อนถึงจะลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะแต่ในขณะเดียวกันเป็นไพ่คิงถือไม้เท้าเหมือนคนที่ยังเฝ้าคอยสังเกตการอยู่ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังไม่ทำอะไรไม่สนใจไม่ได้แปลว่าไม่รับรู้อะไรเลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีภายใต้ใบหน้าหรือท่าทีที่นิ่งเฉยแต่ว่าเขาก็ยังคอยสังเกตการณ์คุณตลอดเวลาเนาะชาวธาตุน้ำโอเคค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกและนี่คือแนวโน้มของรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เนาะเหลืออีกไม่กี่วันก็จะหมดแล้วเรื่องราวสอบกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปนะจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะแล้วหวานขอปิดคลิปนี้ไปด้วยการโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นดีๆจากผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Baby and Glow Mushroom-Cica Facial Essence กล่องนี้ไว้ด้วยนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายผิวไม่กระจ่างใสเป็นสิวง่ายผิวขาดความชุ่มชื้นก็ตัวนี้ได้เลยนะคะหวานได้ทดลองแล้วกับตัวเองใครที่ติดตามหวานมานานพอสมควรก็จะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของใบหน้าของหวานนะคะ สนใจก็สามารถดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะคะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนๆ Nineteen Tarot 19ด้วยดูกันให้จบนะจ๊ะ
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Baby and Glow Mushroom-Cica Facial Essence นะคะ เป็นน้ำตบสูตรอ่อนโยนที่ถูกวิจัยขึ้นมาเพื่อช่วยฟื้นฟูให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวที่ขึ้นง่ายมากๆ รอยดำ รอยแดง หรือว่าผิวหน้าแห้งแล้งขาดความชุ่มชื้น ไม่ค่อยมีความกระจ่างใสสักเท่าไหร่ เหมือนนอนน้อยแล้วก็ผิวค่อนข้างโทรมอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้ลองผลิตภัณฑ์ Baby and Glow สูตรนี้เลยนะคะ เพราะว่า Baby and Glow Mushroom-Cica Facial Essence มีสารสกัดมากมายที่จะช่วยให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น อาทิเช่น สารสกัดเห็ดหลินจือและสารสกัดซิลิก้าที่ได้จากใบบัวบกเกาหลี ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำก็จะลายดูจางลงด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น castor oil แล้วก็ grape seed oil นะคะ อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัววิตามิน E ธรรมชาติ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูเต่งตึง แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มมากขึ้นด้วยนะ และอีกหนึ่งตัวสำคัญที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือวิตามิน B3 นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูขาวกระจ่างใสมากขึ้น จุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ก็จะแลดูจางลงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปราศจากสารเติมแต่งสี พาราเบน แล้วก็แอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบางสามารถใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวเองนะก็ได้ใช้มาแล้ว ทดลองมากับตัวเองแล้วเช่นกัน ก่อนหน้าที่หวานจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หวานเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ สิวเกิดขึ้นง่ายมากๆ คือสิวแทบจะทุกสิวบนโลกใบนี้เคยบังเกิดมาบนหน้าหวานแทบจะหมดแล้ว ทั้งสิวอุดตัน สิวแพ้ สิวผื่น สิวผด สิวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันจะสามารถเกิดได้ก็เคยผ่านมาหมดแล้ว คือหวานเป็นคนที่ผิวหน้ามัน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาในการบำรุงผิวสักเท่าไหร่ เพื่อนๆที่ติดตามหวานมาก็น่าจะทราบนะคะว่าเป็นคนที่นอนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้แบบ มีเวลาพักผ่อนมากนักอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็มันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ผิวของเราค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็บอบบาง แต่ว่าพอได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าของหวานมีความแข็งแรงมากขึ้น พอผิวหน้าของเราแข็งแรงมากขึ้น เราก็สามารถที่จะไปบำรุงผิวหน้าของเราในขั้นตอนต่อๆไปของเราได้ง่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน ไม่อย่างนั้นพอผิวหน้าของเราอ่อนแอจะไปบำรุงอันนั้นบำรุงอันนี้มันก็เหมือนจะแบบใช้อันนั้นก็แพ้อันนี้ก็พังคือมันก็ยิ่งแย่ไปเลยนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นในวันนี้นะคะ จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพื่อนที่เข้ามาสั่งจองก่อนที่จะมีการวางขายจริงเนาะเป็นการเปิดตัวเปิดจองลดทันที 100 บาทนะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ 590 บาท ก็จะเหลืออยู่ที่ 490 บาท ซึ่งขนาดไซส์ขวดก็จะเป็น 30 ml นะคะ ใช้กันยาวๆ 1-2 เดือนได้เลยทีเดียวเนาะ แต่ว่าพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆ ของ Nineteen Tarot 19 ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก 50 บาทนะคะ เพียงแค่แคปหน้าจออันนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปทั้งหมด 150 บาท เหลืออยู่ที่ 440 บาทต่อ 1 ขวดนะคะ Baby and Glow Mushroom-Cica Facial Essence นะคะ น้ำตบสูตรอ่อนโยน เป็นสารสกัดเฮลินจื้อบวกกับสารสกัดใบบัวบกเกาหลีนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดสิว ริ้วรอย รอยดำ รอยแดง เพิ่มความชุ่มชื้นกระจ่างใส แล้วก็ฟื้นฟูให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ IG Baby and Glow หรือว่า Line @baby and glow หรือว่า Facebook Fanpage Baby and Glow ได้เลยนะคะ สั่งจองวันนี้ส่งฟรีทั่วไทยไปเลยนะคะ Baby and Glow ผิวแข็งแรงกระจ่างใสสร้างเองได้ค่ะ